เครือเจริญโภคภัณฑ์และ ทรู คอร์ปอเรชั่น เดินหน้าสานต่อโครงการ Let Them See Love ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสี่ สร้างการรับรู้ผ่านช่องทางต่างๆ จนประสบความสำเร็จ พร้อมมอบเงินบริจาคจากกลุ่ม ทรู กว่า สามล้านสองแสน บาท ให้แก่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ และศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย
ขอขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ และก็บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นที่ให้การสนับสนุนประชาสัมพันธ์เพิ่มยอดของผู้แสดงความจำนงสนับสนุนให้กิจการของศูนย์ดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อย
โครงการ Let Them See Love ทำให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นแหล่งสำคัญของเงินทุนที่ช่วยสนับสนุนให้เราสามารถที่จะดำเนินกิจการต่างๆ ได้อย่างราบรื่น
ขอบคุณลูกค้าเครือเจริญโภคภัณฑ์และ ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดที่ร่วมบริจาคมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยช่วยให้สังคมเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนท่านใดต้องการที่จะบริจาคดูได้ที่เว็บไซต์ของ Let Them See Love
เครือเจริญโภคภัณฑ์มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน